เราออกเดินทางสู่ดอยไตแลง โดยมีจุดแวะอีกจุดก่อนข้ามฝั่งพม่าที่บ้านปางคาม เพื่อฟังคำแนะนำจากพ่อหลวงบ้านปางคามนะครับ
ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านปางคามนะครับ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะข้ามไปดอยไตแลงนะครับ เพื่อไปดูงานวันชาตินะครับ อยู่กับพ่อหลวงบุญเลิศนะครับ
ครับ อ่าก่อนที่เราจะเข้าไปอ่าข้างในนะครับ
ครับ
อ่าเราก็จะพบอ่าด่านไทยอยู่สองด่าน
ครับ
อ่าเขาก็จะขอตรวจว่าเรามีใบผ่านอ่าหรือว่าใบอนุญาตจากทางสกไหม
ครับ
อ่าถ้าเรามีเขาก็จะเช็คจดชื่ออะไรเราเข้าไป
ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดไปถึงด่านของไทยใหญ่อ่าเขาก็จะมีจุดบริการอ่านักท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่ไปร่วมงานอยู่
อ๋อ
อ่าครับแล้วเขาจะถามว่า อ่าพกอาวุธมาไหมเราทำงานอะไรเป็นราชการเป็นอะไรไหมอ่าสิ่งที่เขาห้ามก็คือเรื่องอาวุธ
ครับ
อ่าที่เราจะนำเข้าไปอ่าเรื่องการถ่ายรูปอ่าต่างๆก็ทำได้
อืม ผู้ที่อยากอยากจะเข้าไปท่องเที่ยวในช่วงงานวันชาติเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ถ้าจะให้ดีก็คือต้องเตรียมประเภทเต็นท์อ่าที่หลับที่นอนนะครับไปนะครับเนื่องจากว่าไอ้คนที่ไปเที่ยวไปเที่ยวงานเนี่ยจำนวนมากสถานที่อาจจะไม่เพียงพออ่าเรื่องที่พักที่นอนอะไรพวกเนี้ยอ่าแล้วก็สิ่งที่ลำบากหน่อยก็คือเรื่องน้ำเนื่องจากว่าไตแลงเป็นพื้นที่ที่อยู่สูงอ่าขาดแคลนเรื่องน้ำเจ้าภาพงานเขาก็เตรียมไว้บางส่วน
ครับ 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 อืม
เนื่องจากว่าใช้เครื่องสูบน้ำขึ้นมาให้บริการ
ครับ
ประเภทห้องน้ำห้องส้วม
ครับ
อะไรพวกนี้นะครับ
ต้องขอบคุณพ่อหลวงนะครับสำหรับ
ครับครับ
ข้อแนะนำนะครับ ที่จะขึ้นสำหรับผู้ที่จะต้องการขึ้นไปเที่ยวบนไตแลงนะครับ ก็สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำของพ่อหลวงบุญเลิศได้ตามนี้ครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะขึ้นไปดูกันว่าข้างบนนั้นเขามีอะไรกันบ้าง
เส้นทางจากบ้านปางคามช่วงแรกๆ จะเป็นถนนคอนกรีตสลับกับทางฝุ่น และมีความลาดชันมาก ต้องใช้ความชำนาญในการขับรถเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลแบบนี้ ที่มีรถขึ้นลงดอยเป็นจำนวนมาก อาจมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ หากขาดความระมัดระวังนะครับลุยฝุ่นกันมาครู่ใหญ่ ก็ถึงแล้วล่ะครับ ขุนน้ำเพียงดิน หรือลอยไตแลง ที่คนไทยเรียกกันติดปากว่า ดอยไตแลง ฐานที่มั่นใหญ่ของกองกำลังกอบกู้รัฐฉาน เอส เอส เอ
เออขณะนี้เป็นเวลาใกล้สี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนดอยไตแลงรัฐฉานนะครับ เอ่อวันสองวันนี้บนดอยไตแลงนะครับ บรรยากาศจะคึกคักมากเป็นพิเศษ เพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาเฉลิมฉลองวันชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศทั่วๆไปสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งยังไม่ใช่เป็นวันเอ่อเฉลิมฉลองใหญ่นะครับ แต่ว่าสำหรับพรุ่งนี้ที่ไตแลงก็จะมีการเดินสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งเดี๋ยว Stinkbug รักตะลอนก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าบรรยากาศวันนี้กับพรุ่งนี้จะต่างกันยังไงนะครับเออน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อขวัญค่ะ
ชื่อขวัญน้องเซงซาคือจากการที่คุยกันนะครับ เราก็รู้ว่าน้องเขามีหน้าที่สำหรับงานในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ไม่ทราบว่าน้องกำลังจะไปไหนกันครับ
ไปรับแขกมาที่นี่ค่ะ
ไปรับแขกมาที่นี่โดย
ไปต้อนรับเขามาที่นี่ไปแบบว่าเขาก็ขี่รถมาก็ต้อนรับเขาแนะนำว่าเออห้องนี้ห้องนี้เงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือไปรับตรงไหนครับ
ข้างบนเนี้ยค่ะ
อ๋อข้างบนนี้นะครับ เดินไปไกลไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
เรา
รอกินข้าวอยู่เหรอ
นี่เดี๋ยวเราต้องกินข้าวห้าโมงใช่ป่ะ
ตอนกี่โมงห้าโมงใช่ไหม
ต้องกินข้าวตอนห้าโมง
ที่นะ
ไปไหนกันครับ ไปเต้นที่เวที
ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือชุดประจำชาติที่เราจะขึ้นไปเต้นกัน อืมมี คือในงานเนี่ยมีการแสดงเยอะไหม อืม นี่ก็เป็นเป็นตัวแทนการแสดงชุดนึงครับ ที่กำลังจะขึ้นไปแสดง ตอนนี้เลยหรือว่าคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ครับ คืนนี้ อ๋อ โอเค เดี๋ยวตามไปชมครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ทุกๆปีนะครับบนดอยไตแลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันชาติหรือวันเด็กนะครับ ก็จะมีกลุ่มพี่ๆใจดีจากพื้นล่างนะครับ ขึ้นมาช่วยบริจาคสิ่งของ แล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ของน้องๆทุกปีนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็มีพี่ๆใจดีหลายๆ กลุ่มหลาย ๆ ท่านขึ้นมาบริจาคให้กับน้องๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยทำความรู้จักกันนะครับ อีกท่านหนึ่งที่ มาขึ้นมาทุกปีเหมือนๆกันนะครับพี่นุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออพี่นุ้ยมาเที่ยวบ่อยไหมที่นี่
อ่าก็เพิ่งมาสองครั้งค่ะ
มาทำอะไรครับ
อ่าก็มาดูน้องๆว่าการอยู่เขาเป็นยังไงมั่ง
อืม
ก็เลยมาดูค่ะ
ขึ้นมาช่วยน้องๆเกี่ยวกับ
ค่ะค่ะ
เรื่องความเป็นอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้ามีคนสนใจอยากจะขึ้นมาเหมือนกับพี่เนี่ยต้องทำไงบ้างพี่
จริงๆแล้วเรามีอ่ามากับคณะมา
ครับ
มากับอ่าอาจารย์สมบุญ
ครับ
ที่วัดป่าแม่จัน
ครับ
ถ้าจะติดต่อท่านท่านจะช่วยเหลือได้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วพี่อยากมาก็จะทำยังไงมาติดต่อท่านแล้วท่านจะเป็นคนจัดให้เรามาได้ทั้งหมดว่าพี่จักมาทำบุญมาบริจาคอะไร
ครับ อืม
น้องๆต้องการอะไร แล้วพี่มาถามท่านนะอ่าพี่จะได้คำตอบทั้งหมด วันนี้ก็เอาพวกเครื่องใช้เอาพวกอ่าแฟบเป็นพวกของกินของใช้ทั้งหมด ของ
อืม
ที่เด็กๆมันต้องการมากๆเป็นของกินเพราะว่าข้างบนไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ อ๋อ
เห็นที่นี่เขาล่อยโอกาสมากกว่าคนข้างล่างเราเยอะมากค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยอยากจะขึ้นมาเอ่อไปประชาสัมพันธ์บอกเพื่อนๆให้มาดูความเป็นอยู่น้องๆที่นี่ว่าเขาลำบากมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ใครอยากทำบุญแล้วสวยๆ อย่างพี่นุ้ยนะครับ ขึ้นมาทำบ่อยๆนะครับ แล้วก็เอ่อติดต่อมาผ่านทางพี่นุ้ยหรือว่าผ่านทาง
อาจารย์สมบูรณ์
เอ่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าติดต่ออะไรยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือน้องๆบนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณพี่นุ้ยมากเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวยแล้วก็ใจบุญนะครับ
ค่ะ
น้องๆ ที่โรงเรียนดอยไตแลงส่วนใหญ่จะเป็นเด็กกำพร้าที่สูญเสียครอบครัวจากการสู้รบ มาอยู่รวมกันที่นี่เพื่อเรียนหนังสือ โดยรุ่นพี่จะเป็นคนดูแลรุ่นน้อง และทุกคนก็จะมีหน้าที่แบ่งปันกันไปตามวัยและกำลังตามที่จะทำได้ครับ
อันนี้ต้องทำทุกวันเลยป่ะครับ ต้องทำกันทุกวันเลยอะผัดผัดเปลี่ยนกันมาทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อใช้ในครัว เราจะทำอะไรกันอยู่ครับ
หุงข้าว
หุงข้าวนี่คือหม้อหุงข้าวสำหรับเลี้ยงคนกี่คนครับ
สามร้อยคน
สามร้อยคนโอ้โหนี่คือหุงข้าวอย่างเดียว ก็คือทำกันอยู่ สี่ห้าคนนี้หุงข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรต่ออีก
ปลูกผักครับ
หั่นผัก เพื่อทำกับข้าวสำหรับกินกับข้าวคืนนี้ โอ้ อันนี้คือข้าวที่เลี้ยงที่เลี้ยงสำหรับสามร้อยคนนะครับที่น้องๆกำลังทำกันอยู่นะครับโหเยอะมากเลยเนี่ย นี่น้องเขาทานกันหมดทุกวันเลยป่ะ อืม ขอพี่จับดูหน่อยได้ป่ะชิมได้ป่ะโอเคโอเค อืม โอเคนะ ขึ้นเม็ดดีมาก อันนี้คือหม้อกับข้าวนะครับที่สำหรับเลี้ยง เด็กๆทั้งสามร้อยคนนะครับก็มีทั้งหมดสองหม้อใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยอันนี้อันนี้คือกับข้าวอะไรครับ เรียกว่า
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองต้ม ต้มซุปอะไรประมาณนี้ใช่ไหม อืมเป็นถั่วเหลืองนะครับเหมือนกับซุปแล้วก็ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวใช่ป่ะ แล้วก็มีเอ่อ มะเขือเทศเหมือนเหมือนซุปนะครับแล้วก็ใส่ถั่วเหลือง คือซดเป็นน้ำซุปว่างั้นเถอะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูหม้อนะครับว่าจะมีอะไร อันนี้เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คือกับข้าวมีอย่างเดียว อ๋อ ก็จะเหมือนกันนะครับก็คือต้มถั่วเหลือง แบบรัชฉาน โอเคขอบคุณครับ
ก็แบบว่าเดินมา
ต้องลอง หลังจากทานอาหารเสร็จ เด็กๆก็จะต้องล้างภาชนะประจำตัวของตัวเอง ก่อนแยกย้ายไปพักผ่อน หรือทำภารกิจอื่นๆอีกต่อไป
ไม่รู้เลยนะ
แขกที่มาเยือนดอยไตแลง หากไม่นำเต็นท์มาเอง ก็จะได้แบ่งพื้นที่กันนอนภายในอาคารเรียน ที่น้องๆช่วยกันจัดเตรียมเครื่องนอนไว้เป็นอย่างดี ใครได้นอนที่โรงเรียน จะนับว่าเป็น วี ไอ พี ก็ว่าได้ครับ จัดข้าวของล้างหน้าล้างตากันแล้ว ก็ได้เวลาไปเที่ยวงานเฉลิมฉลองกันแล้วล่ะครับ เรื่องอาบน้ำยังไม่ต้องพูดถึงกัน
แต่ที่เรามาเมื่อกี้ครับ อยู่นู้นครับ บริเวณโรงเรียน ไกลและสูงมาก ตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาที่เวทีใหญ่ครับ โอ้ยเหนื่อย เพราะว่าเป็นเนินสูงมาก ที่นี่นะครับ ขณะนี้นะครับ ผมอยู่บริเวณถนนคนเดิน บริเวณงานวันชาติไทยแลนด์ครับ ก่อนวันงานหนึ่งวันนะครับ จะสังเกตว่าคนเยอะมาก แล้วมีร้านรวงขึ้นเต็มไปหมดแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อย
บรรยากาศรวมๆของงานฉลอง ก็คล้ายๆกับงานกาชาดเล็กๆ ที่มีร้านค้า มีเกมการละเล่นสนุกๆ ส่วนที่เวทีใหญ่ ก็จะมีการแสดงต่างๆ และงานเลี้ยงรับรองของสภากอบกู้เอกราชรัฐฉาน จัดขึ้นเพื่อต้อนรับแขกผู้ใหญ่ของสภา ในรูปแบบที่เรียบง่าย ไม่ได้หรูหราอะไรเลยครับ
เฮ็ดไร หมอกลอย พอขับพ่อโฮมกันไรอ่าน เฮ็ดสังไรสุดไรเนี่ยมันเหมือนกันล่ะ ก็บ่หังอ่ะ เออสุดท้ายอ่ะก็บ่มาหน้าหลวงเขานั่นมันเหย่าสิยังอ่านเฮาเบียด ก็เลยครอบเลยลองพ่อมสิบอก
ซึ่งงาน
ได้อ่ะในการลุกขึ้นเฮา
ก็จะเริ่มหลังจากที่พลโทเจ้ายอดศึก
ผ่านมาหลาย เขาก็เลยลองพ่อมละลายก้อยกันอะไรมาก็บ่หังก็บ่สามารถนั่นใครอ่ะ
เดินทางมาถึง กล่าวต้อนรับ และร่วมดื่มเป็นเกียรติให้กับแขกผู้ใหญ่ หลังจากนั้น ก็จะเป็นเรื่องของงานบันเทิงแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงฟ้อนรำต่างๆ แฟชั่นโชว์ชุดประจำชาติ การรำวง
สั่งว่ามีก็ยกมือบันอีกหนึ่งค่ะจ่องมีค่ะ
ลิเกไทยใหญ่ ไปจนถึงการแสดงคอนเสิร์ต ล่วงไปจนเวลาเที่ยงคืน
เอาค่ะเบิงยกเนมมีก็ตัง
งานมหรสพต่างๆจึงจะจบลง
มูเจน้ำคำเลยค่ะ จ่องมีค่ะป้อมีปันเซงลังๆกำหนึ่งค่ะ
เราจะขอส่งเข้านอนด้วยคืนสว่างไสวเหนือดอยไตแลง ก่อนที่พรุ่งนี้เช้า จะตื่นไปร่วมชมพิธีสวนสนามของกองทัพรัฐฉานกันครับ